สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันที่อากาศดีนะคะ ประมาณ เจ็ด องศา แล้วก็มีแดดนะคะ วันนี้เราก็เลยจะออกไปถ่ายภาพกับชุดรับปริญญานะคะ
เดี๋ยว Komera is me. <laughs> I'm making a video. Okay. So thank you for being here today to help me to take my photo. So this is Komera from
From Rwanda.
from Rwanda. Okay.
<laughs>
Komera is my friend from uh, master degree since two thousand fourteen, and now he's back for P H D. And now we are together, and I'm very lucky he's still here.
Yeah.
Yeah.
Congratulations.
Yeah, thank you. Make like this. I already make video actually. We just stand one,
Okay.
two, three. Another one. Now.
Now you have just to throw it and jump.
But
You you, you can do it.
okay. Throw and jump.
Throw and jump.
Throw. One.
และในที่สุดนะคะ ทุกคนเราก็ได้ภาพนี้มาค่ะ เป็นการถ่ายภาพที่ค่อนข้างทุลักทุเล เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีแดด แต่ว่าลมก็แรงเช่นกันนะคะ ก็มีภาพในสวนในมหาลัยสวยๆนะคะ มีต้นไม้หลากสีเลยตอนนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือนี่เลยค่ะ signature ของเรานะคะ เต่าประจำมหาลัยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของห้องสมุดนะคะ จะมีสะพานแล้วก็มีด้านหลังนี้จะเป็นตึกของห้องสมุดค่ะ ก็ภาพจะค่อนข้างเอียงๆนิดนึงนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการถ่ายภาพ เสร็จแล้วก็เดินกลับหอค่ะ ระหว่างทางก็มีการอัดวิดีโอพูดคุยแล้วก็ขำๆกันตลอดทาง
I make another video.
Another video.
Yeah. Renew, yeah.
Yeah.
Today, <laughs> today the weather is good. So we come out
Very good.
to take my photo with graduate dress. Thank you, Komera.
Oh, you're welcome.
Yeah, <laughs> yeah, thank you.
I wish you the best. <laughs>
I hope to see you in Thailand too. Yeah, you can visit me.
Uh, yeah, I will come to visit you in Thailand.
Yeah,
<laughs>
thank you.
มาถ่ายภาพคู่กับ photographer ของเรากันบ้างนะคะ โคเมราก็เป็นเพื่อนแคทตั้งแต่สมัยเรียนปอโทนะคะ จนถึงตอนนี้เลย มีภาพถ่ายที่ถ่ายร่วมกับเพื่อนชาวต่างชาติคนอื่นๆนะคะ รวมถึงคนไทยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มีอีกหนึ่ง mission ที่ยังไม่ได้ทำคือ ถ่ายภาพร่วมกับ professor และก็เพื่อนๆในแลบนะคะ ซึ่งจะต้องหาเวลาไปถ่ายอีกทีค่ะ